อ่ะนะคะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับกระชายขาวตาบีจีนะคะเออนะคะ เอ่อกระชายขาวตาบีจีใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นภูมิภูมิแพ้แล้วก็อยากจะให้สุขภาพมันดีขึ้นนะคะตัวนี้มันก็จะไปช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพของเราให้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ากระชายขาวเราก็ทราบกันดีแต่ว่ากระชายขาวของเราเนี่ยมันเรียกว่าดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีตัวมะขามป้อมซึ่งมีวิตามินซีที่สูงมากที่จะช่วยบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอด้วยเช่นเดียวกันหลายคนเอ๊ะทำไมคนพี่คนนี้ไม่เคยเป็นหวัดไม่เคยเป็นอะไรเลยเพราะว่าบางคนเขากินกระชายขาวตาบีจีนี่แหละค่ะสนใจสั่งซื้อได้เลยคุณผู้ชมนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะคะห้ากระปุกราคาเนี่ยปกติเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแต่ว่าเราไม่ขายแล้วขายเพียง หนึ่งพัน บาทลดไปเลยสี่ร้อยห้าสิบ บาทสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะคะแล้วก็ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ อ่ะมากันต่ออีนี่อีพศบอกว่ากูอยากกินทอมอีเป็ดส่งเฮียอะไรมาเนี่ยไม่เอา ส่งบอกว่าพี่เต๋าอยากประกวดทอมไหมคะอ๋อไม่ค่ะให้แม่น็อตเขาจัดประกวดทอมกับผู้ชายไปเลยค่ะกูไม่เอาค่ะกูสู้ไม่ไหวค่ะนะคะอ่ะมากันต่อเลยนะคะคุณหนิงปณิตาไม่ทนนะคะควงคุณธัญญานะคะเมียหลวงลวงสังหารนะประกาศนะคะพร้อมฟาดแทนนะคะเป็นคู่รักเพื่อนซีนางร้ายหนิงปณิตาและธัญญาธัญญาเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นนางเอกนะเป็นนางเป็นนางเอกโฆษณาเป็นนางเอกภาพยนตร์นะคะล่าสุดนะคะทั้งคู่ก็ได้โพสต์คลิปนะพูดคุยกับพี่หนิงบอกว่าอดทนมานานแล้วนะคะแถมงานนี้พี่สาวคนสนิทก็ออกปากเตรียมพร้อมฟาดแทนให้แล้วด้วยนะคะแล้วมีคลิปมานะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่ย่าคะ
จ๋า
หนิงอดทนมานานแล้วค่ะพี่
อดทนโถแล้วจะทำยังไงต่อไปอ่ะ
ถึงเวลาที่พี่ต้องลุกขึ้นมาฟาดให้น้องแล้วนะ
อ๋อพร้อมฟาดเสมอค่ะพัวพัวพัวอย่างนี้ได้ปะ
แต่พี่แต่น้องกลัว
แต่ตอนเนี้ย
น้องขอเล่นบทนางเอกก่อนได้ปะ
ตอนเนี้ยน้องเป็นนางเอกแต่พี่เป็นนางร้ายเดี๋ยวพี่จัดการให้เอง
แต่ว่าถ้านางเอกกับนางร้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วใครมีปัญหาเหมือนพวกเราสองคนนะ เราอยากที่จะเขาเรียกว่า ช่วยคนอื่นบ้าง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นใครนะคะที่มีปัญหาแบบแบบที่ดิฉันเคยเจอ
อ่า หรือที่หนิงเจอตอนนี้อยู่
หรือแบบ ถูกต้องค่ะส่งมาไม่ต้องส่งคอมเมนต์เลยคอมเมนต์ใช่เดี๋ยวเราจะช่วยคุณเองช่วยได้ไม่ได้ไม่รู้แต่จะช่วยค่ะ
ค่ะ คอมเมนต์คอมเมนต์ แน่นอนคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นทีมเมียหลวงนะคะเออ <laughs> เขามีคอมเมนต์ชาวเขาบอกชาวเน็ตส่งมานะคะบอกทีมแม่ธัญญาค่ะทีมพี่หนิงแม่หนิงนะคะทีมเมียหลวงค่ะ ผ่านมาห้าปีแล้วแม่โดนผู้หักหลังทุกวันนี้อยู่เป็นโสด เลี้ยงเดี่ยวไปค่ะนะคะสองคนนี้เข้าขากันได้น่ารักมากๆเลยค่ะเจอทุกคนและอ่าและแล้วค่ะนะคะแล้วก็จะจัดการอย่างอย่างไงนะคะนี่มันก็ต้องหาวิธีกันไปนะคุณผู้ชมนะคะก็ พวก เมียหลวงก็จะเป็นคนที่น่าเห็นใจในสังคมเพราะว่าเมียหลวงเนี่ยเขาก็อยู่กับผัวมาตั้งแต่ลำบากพอผัวเริ่มสบายผัวมันก็เริ่มไปมีเมียน้อยนะคะแล้วมันก็เอาทรัพย์ส่งทรัพย์สินบางส่วนไปให้เมียน้อยซึ่งตามกฎหมายแล้วเมียหลวงสามารถฟ้องเรียกทรัพย์คืนได้นะคะ ฟ้องเรียกทรัพย์คืนได้เช่นบางคนเนี่ยผัวไปซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยให้เมียน้อยเรียกทรัพย์คืนได้เพราะว่ากฎหมายเมืองไทยเขาเข้าข้างเมียหลวงนะคะอ่ะเอมมี่แม็กซิมนะคะเอมมี่แม็กซิมลูกสาวนะคะลูกสาวแม่น็อตด้วยนะคะเขาบอกผันตัวเองไปเป็นแม่ค้านะคะขายเสื้อผ้าข้างถนนเรียบร้อยแล้วนะคะล่าสุดวันที่เก้าที่ผ่านมานะคะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนี่นะคะได้เปิดเผยนะคะว่าน้องเอมมี่หรือสาวเอมมี่อมรวรรณเนี่ยเขาผันตัวเองเนี่ยไปตั้งแผงขายเสื้อผ้ามือสองนะคะตัวละห้าสิบบาทเพื่อที่จะหาเงินนั่นนะคะอยู่ริมถนนแถวย่านอ่อนนุชแปดสิบนะคะโดยมีลูกชายนะคะสุดหล่อเนี่ยมาช่วยดูแลคุณแม่อย่างไม่ห่างเลยโดยเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของคลิปก็ระบุว่านะคะถ้าใครว่าเหนื่อยมาดูเพื่อนเราคนนี้เอมมี่แม็กซิมกูภูมิใจมากที่มีเพื่อนเก่งแบบมึงนะคะสู้ทุกอย่าง ไม่มีเงินน้อยนะคะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวรักมึงและก็ลูกๆมึงมากนะลองไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ มันขายยังไงวะเนี่ย
ทำอะไรกันคะ โอ้โห
อะไรคะ ราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะ คุณคุณครูเอ๋ช่วยอุดหนุนหน่อยได้ไหมคะ
อยู่ เออลูกชายสวัสดีครับ ขายขายอยู่ที่ไหนคะพี่เอมี่
อยู่ที่อ่อนนุชแปดสิบค่ะหน้าเซเว่นเลยนะคะ ระวังรถนะคะ
เออ นี่มีเสื้อผ้า
ขายได้พันกว่าบาทแล้วนะ
เออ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 เอาสิ
ดีคะหาเงินใช้หนี้อยู่
เอาสิ
เพราะว่าเดือนนี้ดิวเจ้าหนี้สามเจ้า
เออเออ
อืมนะคะสมัยก่อนเอมมี่เธอดังมากนะคะเธอดังมากเธอเคยมาเล่นภาพยนตร์ละครให้กับทางช่องของทีวีพูเรานะคะเรื่องอุทัยเทวีนะคะกำกับโดยชัยแฮกนะคะ ก็เรตติ้งดีนะคะ แล้วเอมมี่ลูกมึงโตขนาดนั้นแล้วเหรอแล้วโอ้โห โอ้ลูกโตแล้วเนาะ นางมีลูกสองคนปะสองหรือสามคนพี่เต๋าจำไม่ได้ลูกสาวนะเอมมี่เนี่ยลูกสาวแม่เต๋าเองเลยนะคะนางเป็นคนที่ใส่ดีนะคะ ขายของในตลาดนัดก็ขาย ขายเสื้อผ้าริมถนนนางก็ขายขายหมดค่ะนะคะ แล้วก็มีงานอะไรเนี่ยเรียกไปนางก็นางก็ทำหมดนะคะ แต่เป็นงานสุจริตนะคะไม่ใช่นางไปส่งยานะคะนางไม่ทำนะคะ เอาเป็นหมอดูนางก็ทำนะคะเพราะว่านางก็โดนคดีความถูกฟ้องร้องเหมือนกันที่ศาลจังหวัดนนทบุรี รู้สึกว่าก็ก็ก็ผ่อนเจ้าหนี้มาเรื่อยๆนี่แหละค่ะน้องก็เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะช่วยเหลือนางอุดหนุนนางก็ไปได้ที่อ่อนนุชแปดสิบนะคะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนางเป็นคนน่ารัก นางเป็นมนุษย์ประหลาดนะตอนช่วงนางดังมากๆเนี่ย เราเรียกใช้นางอ่ะจ่ายเงินไม่ได้กี่พันนะนางก็มาช่วยให้ตลอดนะเอมมี่เนี่ย มาช่วยตลอดเลยจ่าย สามพัน ห้าพัน นางก็แกนางไม่คุยเรื่องเงินเลยนางคุยว่าให้ทำอะไรเดี๋ยวนางทำให้ มาออกรายกงรายการประเดิมทบเทปลงเทปแรกให้นางก็ทำให้เรื่องเงินนางไม่เคยไม่เคยมาถามว่าให้ให้เท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่เมื่อไหร่หนูจะได้เงินนางไม่เคยถามเลยถ้าบอกว่าเป็นทีวีพูนางมาทำให้ตลอดหรือนางเป็นเด็กน่ารักนะคะใครเจอนางก็อุดหนุนได้นะคะอุดหนุนของนางได้นะคะ นางก็เลี้ยงลูกนะคะเพราะว่านางก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ตอนนี้รู้สึกว่านางแต่งงานแล้วนะคะมีสามีแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะสามีนางคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะก็สู้ๆกันลูกนะสู้ๆกันนะลูกนะก็ผ่านไปให้ได้กับวิกฤตเศรษฐกิจเงินเฟ้อนะคะต้องผ่านไปให้ได้กับทุกคนนะคะคนไทยทุกคนนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะนะคะต้องขอขอบคุณนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะก็ใครที่อยากจะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราเนี่ยให้มันแข็งแรงกระชายขาวของเราเนี่ยเป็นกระชายขาวที่ดูดซึมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้าง และที่สำคัญมีสารสกัดจากมะขามป้อมใส่เข้ามาด้วยเพราะมะขามป้อมเนี่ย มีวิตามินซีสูงนะคะแล้วก็บรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอนะคะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งขวดนะคะแต่ว่าหนึ่งกระปุกขอโทษค่ะห้ากระปุกเนี่ยราคาเนี่ยมันอยู่เกือบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเราไม่ขายนะคะใครไปขายงั้นบอกว่า ของปลอมแน่นอนถ้าเราขายเราขายแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะคุณผู้ชมสนใจสั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือ ไลน์ แอดสุขภาพดีหรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปเยี่ยมอมที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าตอนนี้เธอนอนอยู่โรงพยาบาลสงฆ์นะคะเพราะว่าดูทเวลเธอฉีกนะคะวันนี้เราพี่เต๋าคนเดียวต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ